รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบ5นะครับเวลาเช้า 5:30 ตอนนี้ผมสกลเดชได้รับเกียรตินะฮะ วงตระกูลแย้มโสภิตนะที่มีใบบุญอันใหญ่มากที่ให้สาธุชนได้รับทราบได้รับชมนะครับ นี่ครอบครัวของ คุณแม่มะลิแย้มโสภิตนะคุณพี่อ้อยทิพย์แย้มโสภิตนะน้องชนะนันท์แย้มโสภิตและคุณพ่อ
เจตนา
เจตนา ครับนี่แหละครับครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่ได้รับรู้รับทราบนะครับบริษัท TAC ที่ปรึกษา บัญชีและกฎหมายนะครับสาธุชนคนใดเนี่ยครับที่อยากจะร่วมบุญหรือร่วมทานกับคุณพี่และบริษัทแห่งนี้นะครับเพื่อจะสร้างองค์พระธาตุนะครับ จำลองไว้ที่พระธาตุพนมนะครับภายในวันที่ 18 นี้นะครับมีนาคม 2566 นี้ขอเชิญผู้มีจิตใจบุญทุกๆท่านนะครับมาร่วมบุญร่วมทานสร้างองค์พระธาตุจำลองนะที่พระธาตุพนมแห่งนี้นะครับผมก็ขอกราบเรียน สัมภาษณ์คุณน้องวิจนันท์และคุณแม่ อ้อยทิพย์นี่จัดการสร้างองค์พระธาตุได้อย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ องค์พระธาตุที่จะสร้างไปถวายกับ พระธาตุพนมนี่จัดสร้างโดยที่ ร่วมแรงร่วมใจหรือว่ามีโมทนาบุญอะไรบ้างครับ
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจค่ะก็ให้ทุกคนสามารถร่วมแรงร่วมใจกันไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
บริจาคมาเป็นเงินหรือจะให้ทำมาเป็นทองก็ได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม เพื่อเป็นติดฐานไว้ไปไว้ที่องค์พระธาตุพนมนะ
ใช่ค่ะ
หลังจากวันที่ 18 นี่เป็นวันอะไรครับ
วันที่ 18 จะเป็นพิธีเจิมทองค่ะ
เจิมทองนะ
เราจะนำทองที่ได้บางส่วนนะคะ
ครับ
ไปเข้าร่วมพิธีเจิมทองก่อน ค่ะส่วนตัวพระธาตุพนมจำลองที่เราจะสร้างอะค่ะเราจะนำไปคร่าวๆก็คือปลายปีนี้
ครับ ครับผม
นะคะ เราถึงจะนำไปประดิษฐาน
ไปพร้อมคุณแม่เลยนะครับคุณแม่
คุณแม่
ก็ไปด้วยแล้วคุณพี่ก็ไปด้วยนะครับ
ไปด้วย
มีอะไรบอกสื่อสักนิดไหมครับนิด
ก็ขอ
ครับผม
เชิญชวนนะคะร่วมบุญกันได้นะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าบุญครั้งนี้ถือเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ
ค่ะ แล้วยังไม่มี ใครที่
ครับ
จะสร้าง
ใช่
องค์พระธาตุนะคะ พระธาตุทองคำจำลองเนี่ยมีน้ำหนัก 5.7 กิโลนะคะ
5.7 กิโลครับผม
ขอเจริญพร อาตมาภาพ พระมหาชินกรชินกโล อยู่ วัดหัวลำโพงพระรามหลวง เป็น ประธาน ดำเนินงานฝ่ายสงฆ์เกี่ยวกับเรื่อง การจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำจำลอง วันนี้ก็ได้มาบอกบุญพุทธศาสนิกชน พร้อมกับ พระเถระทั้งสองรูป
อาตมาพระครูปลัด วีรยุทธ์ทันตจิโต เจ้าวาดวัดสุวรรณคูหาวารีวงศ์หรือว่าวัดถ้ำพงพางตำบลหาดเสรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
อาตมา พระมหาวันเฉลิมประภัสโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหัวลำโพงพระรามหลวง เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร เจริญพร
อาตมาภาพทั้งสามรูปก็มองเห็นว่า พระธาตุพนมทองคำเนี่ย ที่เป็นองค์จริงหรือเสมือนองค์จริงเนี่ย ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน ส่วนวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้นไม่ได้สร้างส่วนตัว หรือสร้างเพื่อใครคนหนึ่ง แต่เป็นการสร้างเพื่อ ให้เป็นสมบัติของชาติพระศาสนา เพราะฉะนั้นแล้ว อาตมาภาพทั้งสามรูปก็ขอเชิญชวนญาติโยมที่มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ต้องการอยากจะ ร่วมทำบุญครั้งหนึ่งในชีวิตได้ถวายทองคำ โดยที่เป็นทองคำก็ได้ปัจจัยก็ได้องค์พระธาตุพนมทองคำที่เราจะทำนั้น สูง 18 นิ้วหรือ 45 เซนติเมตร น้ำหนักองค์พระธาตุพนมทองคำนั้น 5.7 กิโลกรัม ก็จะมีกำแพงแก้วล้อมรอบซึ่งจำนวนทองนั้น 1.3 กิโลกรัม รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ 7 กิโลกรัมครั้งนี้จัดสร้างเหรียญ
อืมครับผม
เพื่อ เป็นสิริมงคลแก่
ครับ
สายบุญ
ครับ
เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญพุทธศีล
อืม
เฉลิม ฉลองพระธาตุพนมทองคำจำลอง
ครับ
หรือเรียกง่ายๆคือเต็มๆคือเหรียญพุทธศีลพระธาตุพนม
ครับ
ฉลองพระธาตุพนมทองคำจำลองรุ่นมหาเศรษฐี108เพราะฉะนั้นแล้วก็
ครับ
ในนามตัวแทนของประธาน จัดสร้างก็ดี ในนามตัวแทนของประธานสงฆ์ฝ่ายดำเนินงานก็ดีอยากจะเชิญชวนญาติโยมทุกท่านให้มาร่วมกันถวายทองคำสร้างองค์จริงเพื่อจะไปบรรจุไว้ภายในองค์พระธาตุพนมเจริญพร